้าวมึงไข่ตัวแทนก็ให้เการถขึนอืออ้าวเ่ยวนลืมแล้แมนมันจะีเนาะกปงชก่อนมาบอกปงไอ่ะมาดเสียวเอ้ยป็เสียวัสแน่นนีุาแข็งแงเป็นยัง่ปีใหม่บเออปีใหม่ลั พี่เก่าตหลับพีใหม่เนาะอี่เก่าไปแล้วรวมหลับไปแล้วปีใหม่มาเลยให้โชคเป็นมันเชี่ยาหกเนาะอ้ามาค้ำมาคูนมาเป็นเขี่ยวหักเปียแพงได้จะไปเชี่ยวหนุกุดมาได้ได้เลยเนาะเชุ่ย็ได้บอนได้เชี่ยวได้บอสได้แล้วเนาะ ไอเชีหัดเี่ยวเพนฮงใหงแย่งกันเนาะไปหามาแว่แล้มาแม่วัดเชี่ยววันเี่้อได้ไหนปะปุ๊นคุณอ๋อแหละเชี่ยวหน่อยเลเชี่ยวเลเชี่ยวอร่อยพอพรพอเชี่พามันนิ่งมันนิ่งพอแหละจังแห้งเ้อะใ่ไ้ขุให้เดียวภาในเด้อโอ้ยกูจะขุดกันช้กุดอเบิึงไม่ใช่ตัวนี้ของมึงม้วของกู ก็เบิ่มก่อนเนาะพระสิกดไประสืบเลยวะขุดเนาะบดนี้งให้ายคูคูใครบัดนึ่งเขียวคูกระเป่าที่ไรวะอืมคูใครเขียวคูใครเป็นเที่ยวเป็นเคยกันกระแทงได้บัดนี้กองคนเนี่ยคูบันเตงหมดเนาะบ่ให้ขุดให้เลี้ยวกันได้ไปหามาแหวกกันได้โอเมนเขี่ยวคืออันผ่าไม้ได้เพิ่นว่าผ่าไม้มันเขี่ยวเขี่ยวได้นี่นั่นอืมคือกันกับเทียงเมีย กับเทียงนากับบุค like ือก claro> ันได้เฉียวเทียงเมียจะนอนมันพันหัวไม่มี่ห้เอาไม้มาแล้วก็ขอให้สุขภาพิมแขงแขงแห้งห้รนห้รวยได้นะนม่กูเอ้ยหาได้ยื้นีข้ามานดอยบันี่ได้ข้าเบ้าเลยด๋อบัดนี่ได้ เหมือนอี่ข้าคคูเลยนอนนี้ตัวไอ้บเนะเออได้มูได้คูมาอยู่นำแล้วนบ้เนาะทั้งเนินทั้งเมียแลใไ้มาได้บบนี้มาพร้อมกันได้มันกับเมียนเลยอันนี้นำคูคูพีใหม่ได้บบดถูกกับเมียท่างหากได้พงเมีนกับเมียนี่มันจกเมียนขาง่วขาหมูขาไก่คนไ้แม่นมาเชียวมันจกแม่นบมแม่นมาชดนั่นได้คูและเนาะ มันถ้กเมื่อคาเมื่อกันนี้แล้วมึงบ่ากับีมาเด้อเือทำ่กขอให้ได้ในภายในปีนี้เนาะจดวให้ได้ผู้จบผู้งามผู้ดีผู้ถูกให้กบให้ได้นาเน้อถ้าไปเห็นในชิปนี่ก็ให้มันให้เืิน อันยู่ดีมีแห้งชุกกรพเข้มแข็งช่องพัแล้วมันยิ่อยดอกโมเมนว่าเห็ดชื่อได้หือมได้ปีใหม่ต้นฮัปีใหม่องพั้าหามันวิตแล้วมันจะมันเินวันนี้จะมันแต่เยินได้โชคอย่านอนมันอย่าช้าได้น่กีเน้มีแห้งเอาให้มาไม้มาขอให้สุขภาพเข็มแข็งแข็งแห้งในตัวเนาะ หยิบแล้วได้ไ่ได้ให้ล่ลำให้่ลยให้มีโศกมีไซและบ้านในนั้นตู้ให้มึงได้กับชาวล้าน้อยโดยเชี่ยเด้อให้โชคใหล่มาอาครูตาพิงจะให้ได้ด้วปีช่องฟันเสาหกมาห้อตัวเนาะอย่าชาคือกันกับมันมันเป็นเจ้าเหี้ยวกับมีผู้แย่งเลยกับป้าเชียวมีผู้แย่งป้ารู้ด้วยเชี่ยเด้อ บู้บู้ำไรน้ำมันเต้นว่าตัวช่วยนั่งก็ดี่ต้นว่าเฮ้ยให้เป็นเสียวหักเสียวแพงกันได้บ่ดนี้โอ้ยหักอยู่แล้วเขาหักเขจะผูกเขาหมักเขาโดยเสียวเด้อท่างมันว่ามันจะง่ายมาก่อนนะมันเล่าโอ้ยเล่าคือสิปะกันเลยทำอะไรทีละทำกันได้เลยกำลังคอยผูกแขนคอยกำลังคอยผูกแขนนี่เห็นบ่กภาคขวัญกว่านี่เห็นบ่นี่เห็นบ่คอยกำลังผูกแขนเด้ยัง่นภาคขวัญคนโสดเนาะดอกไม้ก็บคนี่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 เจ้า คันวิเวียดยังกลับมาลจังว่าวนี่นี่อยพับแ้ผูกแขนคอยนี่นี่นานถ้าคนคนสตดมันแนน่านกรบเชยานี่กับตู้พพยนี่เห็นบ่นี่เอาึงดูนะครูมึงมึงข้างมึงดูในห้องคอยอันนี้อันนี้นกรุ้กเชึงมงชิเป็นอะไรมนบีดเดียวผมเลีมันนั่น่นี่พร้อมบักกอบก็ตั้งเตียงสงบมาเลย สุขภาพแข็งแห้งค่อยแข็งก็ะด้ขดยกด้วยเสี่ยวแมลงมันบวแบน้องกูได้เนี่กูให้งอะไองึงได้ี้องกูเนบ่ะกตับเมาองกนี่เนี่งเบิ่งดู้องกูมันตั้งขี้แล้วมันขกแเลยเอออันนั่นแล้วย่งว่าตั้งคืออันนั่นตั้งคืออนั่นมัอเป็นแบคืออันเนาะงู้องกูแล้วมันขาดเ้อมันกระขกเ้อะเสี่ยวเอมันชีเป็นนไหน บอกผู there, ้ต yeah. no. ah. oh. so no. oh. oh. ้มหมดท่านได้แล้วน่ะมันบได้เปื่อยกัน้วนูจะเปิดมันชัดชืขึ้นใด้หกับมึงนี่อ้าวมนยังไปสมึงนี่ขัดอยู่แล้วขบกโบโบอยังคดีงามของมึงก็ขัดโย่กันของคุณนึงขัดกันของคุณมันก็ขัดกัน้เป็นเชี่ยวกันแล้วเนาะเฉี่ยวกันแลมันือมือคอ้าวบาดคมีเด็ตัดคุจำปสัตวนาคุณ็ตัดาไ ก็เราก็มาหั่นมักมาดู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 ดกดดูยูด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 ูยูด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 ููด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 ่ดูดูดูนูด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 ดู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 ดัดนดดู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 ด้ดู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 ดันูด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 ลดูดูดูดดีดีดูดูดูดบดาดนี้แูดูดดดด้ดล ไปแม่ไปเชื่อเอาไก่ในหมอนะมามาเนี่ยมากินเนี่ยได้บนีรกินเข้าได้บัตนีย่างเชื่อกระชับมาเพราะมันจะมันนะนี่นั่นได้กินวิ่ดอกกันนี่ยั้งยั้งอยู่ในเช่อเงี่ยวเอาแจ่อเช่ยวขึ้นเออเช่อถูผลกินแจ่อกันนี่ได้เนี่ยคุณไม่ได้ต่ำเกี่ยวที่เรีเกว่าบุญมีบุญยิ่งเกี่ยวมันยากไสิบมานปีนี่ตัวเอมันเลยเนาะสิบมานปีสองพันสิบหกนี่แหละเออเจ้าถูแหละให้มันมันแค่ไหน อยากดูเดียวหมดหน้าน้ำก็ได้เอาลงมาเฉี่ยวเห็นบ่ับเห็นบ่เอาไหมไปแม่ไปเชือไก่มึงนะมึงเชือไก่ไปคนจะึ้นเอาหน้าเฮว่งนาทีกันเนาะกินนั่นนี่เลยเข่ากูก็ยังไ่ได้เอาลงมาเนี่ยถ้าจะฟังหอมเนอะเดี๋ยวมาเอาเบหอจักแล้ว

เออเออน่องเขาคนเด้อน่องเขาคนเด้อและนี่แหละเพื่อนบุ้นี้ผมนี่นายครูอ้ยจะกินอะไรเราต่จะได้เลยเผู้เดียวไปก่ขวดไก่สามตัวก็จะนี้งกำลังขึ้นแต่วันเรากินต้มไก่เป็นต้มวันก้อนน้ำก้อนมาแล้วเหรอวะเจ้ก้อนนั้นมาหามก่อนข้อจะได้น้ำเจ้าบัตชิวะไปย่างเตงให้ล้านเนึ้อวันนี่นั่นอันให้ชาวนาหน่อยให้ล้านเนึ้อและบันนี้นด้ อันเราอะไม่ได้บอกลูกเราเขาทิพากไม่ให้ลูกอีกพูละแชนกับแม่เราน่ะทานมะกูนี่นะกูสจเมือหิ้เอามึงอกี้เอามือหิ้วหรีบอกกูจะหิ้วนี่หน่ะกูว่าฮะกูมึงนี่หลบไปเนี่ยย่างไปกับมึงจะชิบชงใหิ้ขเลยขายนั่งดูดูกับมันก็องแนวมันเลยันเนื้อกับปูสิกับเบินะกับปูฮะกูกินแล้ว ยีแต่แรงวันน่งข้าพมาคุดกระปูเครื่องกระจุกแล้วชาวนางออกมากระปูแดงมาตุมาเลยถ้าห้าบมมีกับตนีเขานี่แหละธรรมชาติเขานี่แหละแต่เาในโมมีคขับเท้อาจจะพรอนนี้กรลังชีแชบได้ไงใกล้ใครจะกบ้นท่อนะได้อยๆขึ้นมานี่ขึ้นลชีนางคุณบอกนางนี่แหตันางกินเข่านี่นะกินเข่าำเดียวนี่นางนี่แหละนางหันกระดงกระปูแดงยานี่ขักแลใกล้เลยได้ ชานขอดไปต่อยบีแม่ชีวีแมีแม่มีไก่นหนามี้ออกเป็นขาเป็นอันนั้นออกมานี่ไก่มันลีดเอาน้าต้มไเห็นเอามาเชียวต่างกันเลยไม่ได้ชดบ่เชียวหมอนี่เห็นบ่ถือแล้วหมอนี่ชนบ่แหม่นั่นหน้าม้มชนต้องก้อยต่างหากต่างหากก้อยแล้วแต่ปลาตัวติดชั่วก้อนหักเสี้ยวเนี่ยมาทำมะล่าตัวเนาะ าคันว่าเชียนั่วกันเฮ็ดโว้ยคนไดู้ช่ว่านะชมคนช่องชมคนดูบ่เอออันนั้นได้จังหวะมันชิชุดมันเสียวชิชดในลีน่าน้ำฮะเอาแล้วจะโตเนี่ยใช้กระชามนี่มาเนี่ยน้มันยาจะแบบมันมีไก่ชดก็ยานะโอ้ยเสียทีบ่มีมืออ่อนนะตู่เนาะมืออ่อนนี่แล้วมืออ่อนพัฒนา มืออ่อนบ่มาโอใช้ช็ดชันกับเบาคาเวียะอนเช้านกคาเวียเช้านางกับบัดโบนอนบัดบบหับตู้ซีทับับมับด้อง่อนชั่นหับบ่อีสั่นค่ะฮับหักเราว่าคาเราบ่ได้ไปเรามีดองมันชสิบบิดมือบ่มันก็หลายบอลเด้บัดนี้แล้วบัหนึ่งบัดไปบัหนึงกระโบหู้ตู้าพชิมาบัดักบ่ยังว่าเลยก็บบะหู้นั่นแหละคนบไม่ได้บอกเลยว่าตู้าพชิมาฉันว่าเจับว่าตู้ายมามันกระมานเลย อันชาวชันดอกยาดอกขนาดเนาะบอแม่บอแม่มันจกมาอย่างดอกมันจกมาว่าพลูตัวนั่นเสือบอแม่พื้นในลูกลานเทาเองลูกร้านนั่งอย่งเนี่ยมาว่าคนได้เมียแล้วลูกเอื้อยเท่านี้คนาพลงไปเนาะข้าวกระยาดอกอืมอืมด้ว่าพื่นแบบไปเห็นแบบฝักอืมอืมใช้ยังเล็กเชียวเอาน้ำมาใช้ในทีเต่วนั่น ก็ใช่เลยนะใช่น้อยเดียวน่ะมันจะเป็นจำบ่อหมอนี่โอ้ยบอกให้ลงไปเอาน้ำเอานั่นนั่นนะบัวนี่ยินไหนบ่แม่นว่าอันนั้นไหนมันบ่แม่นว่าเฮาขีดถี่ได้บังเฮาต้มไก่นี่ไปมกูก็ใช่เดียวเ้ยเข้าใจบ่แหละตามโตพุเนาะอันชูเว้าอันแบบอันหมอมีนั่นว่าเอาหอยเน่าหอยเปื่อยมาให้กินนั่นเฮาบ่ให้เว้าแนวนั่นก็เฮาก็บ่จักว่าหอยเน่า ต้มไม่กินนะเมื่อเว้าอยู่บ้านพุ่นขันยักษ์ว้าวกับคูนี่พอกินบ่หรือบ่พอกินให้มึงเว้าด้นี่น่ะไกลนี่กูกูเฮ็ดให้ล่อบ่หรือบ่นี่กินบ่เบิดแล้วมากเลยนะเนาะบ่เบียร์ก่อ้าวอ้าวอ้าวบ่แม่นว่ากูนั่นทีทีได้เชียวเอ้ยนี่ไงโอ้โหยังมาจอกเขียวชกจอกทีนี้เบียร์อก่อนมาลายพ่อน ลายกัดเงินพันกันกินนี่แด้วเชียวมาไม่ได้เชียวเสวานกบบได้เห็ดเนาะเฮ้ยกินกับกระพบุนเนาะกระบ,บุได้อันนั้นมันเนี่ยหินตามธรรมชาตินี่แล้วเห็นได้เขื่อนบ,บ่มีไม่ยิงเนาะท่า <c oughs> นจะเอาอันเชาวชันมาเป็นไม่ยิงเพิ่นกระปุ่คุยพ่อเพิ <c oughs> ่นเห็นได้ชัดเจแล้วจะเอาชาวนางมา กับชาวนางกับบ่อบ่อยากมาอบ่อขอเชาอันนั้นบ้านน้องแค้นกับบ่อยากมาบ่มีผู้อยากมานะยามันหข้ากันอยู่ตามธรรมชาติเนาะเชียวย่นดีเชนเพิ่นบ่มาบ่แม่บุญน่ะพระตุเพิ่นบ่มากับเพิ่นมาก็เอามาแลยเห็นเลยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าจะใครไปขอเพิ่นโอ้ยกับมาจะขอเนาะพ้อนเมื่อขอจังขอพ้อนเมื่อไหวจังไหวแล้วว่าแม่บ่เชียวนในที่เอาพร้อมบ้านโลเทียงสำมันกั ใายผูดไม่บอกเห็ดยังก่อนให้มันไปน,นี่เน,ะนาะให้มันไปชกออนเห็ดยังกะจะขนั้นีน้นจะชื่ออันนี้รถปรับดูเอาพ่อหมาดลุ้นนี่โย้วมันก็น <laughs> อน<ม>เอาได้ได้คู่ได้ว่าเมนว่านั่นได้กินให้มันอิ่มกับเนี้ยนะเข้าคนกัมืหอมาเผื่อได้นี่นะผมว่าชิปูเค็งกับเชี่ยวนี่อ๋อเขาอ๋อ้ยเสียใจแทน เชาฉันเชาหนุกโบมาเนาะเบาแหล่ทำมัรู้หนึ่งทอดอยู่แล้วเนาะมาย้อนอันนี้ต้มเดียกับอิ่มลอยโชตัวนี้แหละมันแสบมันสุขภาพแข็งแหงตากับเราอันนมันจะเสียสุขภาพตัวนี้เหมือนมึงกินโรคไม่เหื่อไม่แห้งเลครับแน่กินแล้วตั้งโดเลยว่าตัวตั้งกาดสุขภาพแข็งแห้งใช่ได้บ่นี่มันกรบโบมีกินใช่โลดใช่โลดดีอะไร กินตามใจตามบักกันมดเลยโมเมนว่าในนั้นในนี่เลยเบียร์กับมันเอ็มลอยเนี่ยพอพอกินกับบุ๊มบ่๊กกินคันว่ามึงที่ผูกปีใบกะโทกะกูก็ที่ไปกูจะไปเดทนะกูที่เอ้ากูนี่เด้ดภัยเหตุหาเมียกูมีบอกแม่กูมีบอกเจยวกูจะกลับลูกหลานกูไปเบิ่งกว่าเนอะกูนั่นในใช้ลูกหลานกูมาในในมึงเห็นไฟไหมในใช้น้องกูในใช้อ้ายกูในใช้ลูกกูหลานกูถ้าเราหงอกมีงจะมาเหรอเนฮะ แม่น้องมันบมามันบมาเลยคืออะไรคือบมาน้น้นนนีแวอย่างกระชยอันนั้นตงนี้เอาแม่เอาแม่ไ้โมเมนต์วโอ๊ยมึงูกกคูบ่ไปโมเมนว่าุอยากไปอันพะโล่เมงไมแม่เขียบบวานน่น่มันยากเออมันยากเลยกันยา กูเนี่ยังนี่ครันี่นะกูผูกแฟนปีใหม่นี่จะเข้ากูปะกูกูนี่ลูกเลี้ยงกูกูไม่ได้บอกใครนี่กูผูก่่ือนีกันกูบอกเดือดบดกันมาเนี่น่ะลูกเรี้ยงกูน่ะบดเป็นชาวเลียกกมาบ้นด้วยเหมาคนกินตัวกินยิ่งออมไปฉับกินไหมกินไหมกินไหมเขาหยับมันอันนั้นเนี้ยให้เราให้เาแล้วนั่นน่ะกินได้แค่กินได้แค่เดินยินให้นายกูให้เบาสิดัดเด้ออันนี้น่นกูไม่เคยกินแต่มึงกับกูได้เขียวเด้อ น้องกินละโลร้าน,นโบแมนได้เ,เอาไปไข่ได้เขาน่าไข้ได้ดไขกินได้ต้องขังต้มไก่โตเนาะงอกันชิพัน 10, บัดคือมันบขับประไดนะไม่ได้กินมันนี่ยไม่ใช่ได้ิวมันของเก่าหรือของใหม่ได้ฟิวกินเนี่ยตืมาจากตลาดคนบิจักขนาดไม่ได้ฟิวดีตัวก่นเลย,ยนีต้มให้เห็นรสเป็นโตรสน้อยใหญ่กระเบื้องเอาเหนไก่ บมเมนต์วานนั ana, ่นแท่นนะฮนต้มเป็นตัว okay. um, ี uh ่ม huh. uh ันแตกเดี๋ผักกับผักแล้วใช้พักมายังกัดคือมีคลองหลวงอยู Now. ่คนมอนากัดคือผพาหลังะไรเอ็นมาเลยเนาะเอาวเอ็นนั่นแหละปีกจะมาเอ็นมันเออเออเออแล้วพักกัดโลดมันจำพักเนาะเตืมมาให้เกิดตกินได้กินกินกินนมาแล้วทีนี้คู่กินเบอ่์กันสูตรตัวนี้ขับกับเราเน่ะเช้าขับกับอันนี้เน่ะเจ้ากินโลดมีแห้งได้คอยก็อ้ายคอยได้บอก พักกระชุกภาพมันก็มีแห้งมันบดน่งบนิกินเบียอะไรคืนก็สบายอเอมร้อยวะครับเอมร้อยนี่จะลองเบ่งเจ้าก็มีแห้งโลดเนขึมอืไอเอ้ปีใหม่ดีมีแห้งอ่ลำรวยไ้ไมันดีดีมีแห้งลองอไมาบอกันแนนกำลังครูเชียวเอาเมียใหม่นี่แก็นี่ก็สอะ หอ,นอามนาะมัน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 ไม่ีกิ่นเบียร์ดื่นก็บสบายเช้าวันนันนันยวนบัานชา้ายผู้ไปผู้ไปกระบ,บาวันน้อมกระบ,บาวันนั้นมาแล้วบ้อสาหลาหน่อย มาแล้วกับไฟละตัวมาเห็ดบุญน้ำมันพี่น้องคนเด้ม,มากับผู้ชบการด้วยไ<อ>พี่น้องตายด้วยเราก็ดีจกักจืดคือคอะไรจักจืดเห็นดนะูก<อ>็โทรหาบ่ะเนี่ยกระโทรหาอลไรเบาแลงแล้วไปเ <laughs> บาแลงไปว่ะโอ้ยเราลงชวหวานว่ะแล้วไปพี่น้องเราตายวย่ะ อยิบเอ็ดมุ่งกลางคืนร้านละท้มาเหมือนร้านนั้นชาวลาน้อยทุกคนหรอันเห็นว่าอันชาวลาน้อยไปเฮือนเจ้าบ่ได้เขื่อนเอ้าเขาว่าว่าเราไปเฮือนเจ้าเดี๋ยวนี่นะเจ้าชูหาว่ากับข่อยได้จัาหน่อยเจ้าที่เอาโทษกับข่อยว่าด้วยน้องเจ้ามาหาข่อยมานอนนำ่อยไหนเหมัอนบะแมนได้ ชาวเราน้อยลุงเฉวันพุ่นได้ประเนี่ไปยังวะเอ้าอย่างนี้ว่าพี่น้องเราตายอ่าเอ้าคอยเบนู้จักวะเรื่องของมูเจ้าไม่มูเจียวมูฮู้กับบูจักแล้วนี่บาฮ่่แล้ว่านคอยกับพี่น้องคือการมูเห็นู้จักวะไปจายเลยจักแล้วคอยวะคอยมูฮู้ผู้ตายนะถ้าว่าชาวเราน้อยนั่นเบาเดี๋ยวว่าลุงเฉวัน ลุงประทิมมันช่วงชะการนั่นคนตายว่ะไ,ไทยก็ตายว่ะมอหลานน่ะอ,อยู่คุ้มช่องได้ชาวลาน้อยอยู่คุ้มช่องได้เีนโนนี่อ,อยู่อันคุ้คมมันขบัตอุ้มขบัตอุ้มน่ะคบนบ้รนณาเชื่อคุณบ่อน,นี่อ,อยู่คุ้มช่องน่ะไปอยู่หันน่ะเฮาจักเบิดคุ้มช่องน่ะบ้านนี้แหละชาวลาน้อยน่ะกัพี่น้องกันกับอัน อันเขามาอ,อุนะอ้มนะเอาแล้วเขาปัทูุักกันกับอันเขาอันม,ออนะอม้าอุ่มคุณบันเชือกคุณบออนี่น้นาเชียวนี่เด้ผู้สิดเมือมาตัวเมื่อนํำในคูผลไมก้กำน้องช้ผน ใชมาชงเมื่อบนีงอนำไปดูบ้านไคมบนห่วยบนห่วยงยมาชงไอ้ลบเมื่อบัรนีเมื่อก็เมื่อแล้วกมันบ่มีผู้มาเอากันนอนนี่เอาเป็นางนี่คำว่ขึนฮอดเมียบัดเมียบบียบ้นพงก็ตุนีอะไรีอะไรเออลืม โอ้สี่หรอหรอันพันมึงได้เมียนี่มึงชีนอนเชียกนาบนหรือชีนอนน้ำเมียมันเทียกนาพอแล้วไม่ดูหือมันเชียกนาสิบะเขาแล้วอันนั้นเลยเชาออันนั้นจังว้าวังคือเร่าหายมึง เปิดมักตู้มีเปิดตู้มีได้ข้าวแป้งน้ำแดงวัดเอาเลยเจ้ามาเธอได้เงินชาพันขึ้นชาพันก็ยงอไห้ก็เสียวสาวเชงตุครับแม่ชาวเฮียบ้านโนนเหมือนเลยตู้มีก็โอ้ยตู้พายจะาโอ้ยฮัจะห้ามอะไอย่างเงบ่บ่เฉียวอันเดียดนี่น้ำมักตู้มีชาวเฮียวน่ะได้ได้ข้าวแป้งน้ำแดงไปให้ข้าวแป้งน้ำแด ด้วยตัวเองว่ะตัวนั้นผมได้ยังให้เรากูบผได้จะห้ยังอ๋อตัวคุณผได้จะไม่หายเนาะพวกนั้นไปถ้าไปจะถือพวกนั้นมาห้เจ้าก็ยาแล้วพอดีินได้ทินงได้อิ่มได้หายขอหายขอเจ้ายังให้เอาว่ะเจ้าในว่าเฉงะดีตัวเองว่ะเอาควายบัคคืออะไรไปยังให้เจ้าจับตัวหนึ่งจ้ายาเจ้าในมาแต่ตัวมัน้แม่นตัว มันก็หายขอคอยหายเจ้าก็ดีแล้วออขอไม่ได้จะไปเฮี้ยงเจ้าดอกหักกระเจ้าชวนไปขอจะไปเนาะอได้ในพวกนั้นกับพ่อแล้วมือนำบารลาก็หายแสนหนึ่งเวลาันพวกลํำเรื่องอันนี้เอเบงค่ะบาร์หล้าคณะลํำเรื่องขมเบงเนอ่ยเราก็หายตัวเองสามสิบแล้วก็หายลาวไม่ได้เอาไหนให้เจ้าเฮี้ยวชอบอีก ันมาอะไรก็บ่ได้เงินเจ้าอ่ะเขาหายเจ้าก็ดีเลยขอนบลเล็มันขอนขอบลเล็ตขอน็นกินเลยกับเจ้าบ่อชิลอดเด้อเด้อจุปะจงได้วะโอ้ได้นะพ่อน้าก็พ่อหน้าพาไปถ่ายแลบพ่อหน้ากินกันก็ไเลยมันเบิดกกินโลดขอบพ่อหน้าพาไปถ่ายกับพ่อหน้าหายก็ดีแล้วว่าขอนไปเอาอะไรใช้หายแต่ก็เออคอยเอาตู้มีบานโอ้เอารถแล้วเฮาอ่ะอืมอืม bác tôi quá chú con bảo hiểm nó chắc qua mặc chú con hiện <laughs> con phải nó một hài quá chăm cháu này khóc khen là khỏi nhắc bao đứa